ตัวอย่างทีเซอร์ The Movie ออกมาแล้ว ลิซ่านั้นมีทรงผมเดียวกับที่เคยหลุดออกมา และในตัวอย่างนั้นเธอดูซึ้งใจจนน้ำตาไหล ไปดูกันครับว่าทีเซอร์ Blackpink The Movie นั้นจะเป็นยังไง สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับทาง YG Entertainment นั้น ได้ทำการเปิดเผยว่าโปรเจกต์4+1 นั้นจะมีโปรเจกต์อะไรเพิ่มอีก ซึ่งเปิดมา 2 อันแล้วนะครับ มี The Movie กับ Photobook ซึ่ง Photobook เนี่ยแฟนคลับไม่ค่อยเซอร์ไพรส์กันเท่าไหร่นะครับ เรา Blink ก็เริ่มบ่นมาตั้งแต่อันที่ 2 แล้วนะครับ เพราะว่าคิดว่ามันจะเซอร์ไพรส์กว่านี้ และการมาเปิดโปรเจกต์ที่ 3 ก็คือวันนี้นะครับ ทาง YG ก็ได้เปิดมาอีกอันนึงนะครับ นั่นก็คือ Weverse เอาเป็นว่าตอนนี้นะครับแอดมินเห็น Blink บ่นเต็ม Twitter เลย ก็ประมาณว่ามันไม่ค่อยเซอร์ไพรส์เท่าไหร่นะครับ ก็เห็น Blink นะครับเริ่มบ่นกันตั้งแต่ photobook แล้ว เพราะว่าหลายคนคิดว่าที่ YG ปิดไว้นะครับน่าจะเป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่มากๆ แต่ไม่เป็นไรนะครับ การที่ Blackpink เข้า Weverse นั้นอย่างน้อยก็เป็นเรื่องดี ซึ่ง Weverse ของ Blackpink นั้นจะเปิดในวันที่ 2 สิงหานะครับ ตอนนี้เราก็เหลือแค่ 2 โปรเจกต์ที่ YG ปิดไว้แล้ว แอดมินก็แอบหวังนะครับว่า YG จะเก็บของดีไว้เปิดที่หลังสุดนะ มาที่เรื่องต่อมานะครับ วันนี้เวลา 16 นาฬิกาก็คือ 4 โมงเย็นเนี่ย ทาง Blackpink และ YG นะครับได้ปล่อยตัวอย่าง The Movie ซึ่งเป็นคอนเทนต์แรกของ Blackpink ที่จะฉายในโรงหนัง ในตอนนี้นะครับตัวอย่างก็ได้ถูกปล่อยออกมาแล้ว ซึ่งในตัวอย่างนี้นะครับมีเหมือนคนจะน้ำตาแตกด้วย
I want to say thank you for always supporting me. Yeah, that's all.
ก็ในทีเซอร์นี้นะครับลิซ่าได้บอกว่าขอบคุณที่คอย support ฉันมาตลอด และน้ำเสียงและหน้าตานะครับเหมือนจะร้องไห้ออกมาแล้ว แต่แอดมินว่าทรงผมลิซ่าทรงผมนี้มันคุ้นๆนะ คล้ายๆกับภาพที่หลุดออกมาจากสวนสนุกเลย บางทีนะครับการถ่ายในสวนสนุกนั้นอาจจะเป็นคอนเทนต์เพิ่มเติมใน The Movie ก็ได้ และสำหรับคนที่สงสัยนะครับว่าใน The Movie มันมีอะไรบ้างสำหรับแอดมินนะครับเท่าที่ดูในตัวอย่างเนี่ย เหมือนจะมีเบื้องหลังการฝึกซ้อมก่อนขึ้นเวทีต่างๆ แบบเช่นการฝึกซ้อมเต้นฝึกซ้อมร้อง แล้วก็เห็นมีเบื้องหลังการเตรียมตัวคอนเสิร์ต The Show ด้วย แถมเหมือนมีการให้สี่สาว Blackpink นะครับมายืนดูอดีตต่างๆ เป็นเหมือนห้องนะครับที่มีภาพตัวเองในอดีต อย่างเช่นการโชว์แสดงในคอนเสิร์ต เหมือนกับในสารคดีของ Blackpink ใน Netflix ที่แบบพวกเธอสี่คนมานั่งรวมกันนะครับแล้วก็ดูภาพในอดีต แต่ต่างกันที่ในสารคดีนั้นเป็นการนั่งในโรงหนัง และสำหรับใครที่คาดหวังคอนเทนต์ก่อนเดบิวต์มาเป็น Blackpink ในตัวอย่างนี้ยังไม่เห็นภาพที่พวกเธอฝึกก่อนเดบิวต์เลย ก็อาจจะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับสำหรับคอนเทนต์ก่อนที่พวกเธอจะมาเป็น Blackpink แต่ที่รู้ก็คือมีอารมณ์อ่อนไหวให้น้ำตาแตกแน่นอน แค่เสียงลิซ่าก็น้ำตาจะไหลแล้วนะครับคนนั้น ส่วนการเข้าดูเนี่ยแอดมินก็ลุ้นว่าจะได้เข้าดูไหมนะครับเพราะว่าปัญหาของโควิด -19 ที่ไทยเนี่ยถือว่ายังรุนแรงมากๆเลย หวังว่าเราจะมีสักทางนะครับที่สามารถดูได้ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้แอบอิจฉาบางประเทศนะครับที่สามารถเข้าดูได้แน่นอน ทาง Blink ไทยนะครับก็คงต้องลุ้นกันต่อไปเนาะโอเคครับสำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ